ชมบรรยากาศเช้านี้นะฮะยามเช้าเช้านะหลังสถานี FM 95.50 ของดีเจหนุ่มลพบุรีนะฮะ ตอนนี้พามาชม มะละกอแบบพอเพียงนี่เราปลูกไว้หลังสถานีนะหลังสถานีนี่ไม่ต้องไกลบ้านเลยนะ ใกล้ๆสถานีนี่แหละนะ ดกนะดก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 พันแขกดำนี่ดก เรียกว่าดกตั้งแต่ ห่างจาก โคนไปประมาณ1 เมตรมีลูกแล้วยาวขึ้นไปเลยยาวขึ้นไปเลยยาวขึ้นไปบนเลย นะทางบนนี้ก็ดกนะ ดกมากตอนนี้ฝนกำลังโปรยปลาย นะข้างๆกันก็จะมีกล้วยกำลังตกปลี แล้วก็มีต้นอื่นที่กำลังติดดอกนะกำลังออกดอกกำลังออกดอกนะ กำลังจะออกดอกนะกำลังจะออกดอกอันนี้เขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเบื้องยุคลบาทพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราเนี่ย พี่น้องคนไทยเนี่ยนำไปใช้แล้วจะทำให้ชีวิตมีความสุขนะฮะ อยู่บนความพอเพียง ในยุคปัจจุบันนี้จะต้องพอเพียงพอกินพออยู่พอใช้พอประมาณ บนรากฐานของความรู้คู่คุณธรรมนี่ เนี่ยมะละกอนี่พอมันลูกโตเนี่ยเราสามารถนำมาประกอบอาหารเป็นส้มตำเป็นแกงส้มมะละกอหามๆเนี่ยโอ้ยอร่อยนะ นี่ข้างบนนะดกมากนะดกมากนะ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราที่อยู่ ในสถานีของเราเนี่ยที่อยู่โฆษณาประชาสัมพันธ์ของเรานี่แหละ เนี่ยภาคภูมิการเกษตรของเราขอบคุณบริษัทภาคภูมิการเกษตรนะฮะ ที่ให้ปุ๋ยมา แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะมีต้นกล้วยนะ กล้วยกำลังแตกหน่อนะกำลังแตกหน่อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบพอเพียงพอเพียงนะแล้วก็มีการทำต้นกล้ามะละกอนี่จะไปปลูกต่อนะจะไปปลูกต่อ เป็นการขยายเพื่อที่จะได้ผลไม้ไว้บริโภค ภายในครัวเรือนนะ ดีเจหนุ่มชอบใช้ชีวิตแบบพอเพียงพอเพียงใครจะเอาไปใช้ หรือว่าเลียนแบบไม่สงวนลิขสิทธิ์นะ ด้านหลังอ่ะให้ชมสักหน่อยด้านหลังก็จะมีลิ้นฟ้าเนี่ยลิ้นฟ้า มองเห็นลิ้นฟ้าไหมนะลิ้นฟ้าก็มีนะลิ้นฟ้าก็มี ท่ามกลางบรรยากาศ ฝนกำลังตกนะฮะอ่ะ วันนี้นำเสนอแค่นี้ก่อนขอบคุณมากขอบคุณมากขอให้ทุกท่าน มีความสุขนะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบพอเพียงพอเพียงนะครับสวัสดีครับ